นิทานเรื่องเงือกน้อย การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเงือกน้อยอาศัยอยู่ใต้น้ำกับครอบครัวของเธอ เธอมีหางสีสวยเสียงร้องเพลงไพเราะเงือกน้อยใฝ่ฝันอยากมีขาเหมือนมนุษย์ วันหนึ่งเงือกน้อยแอบไปดูงานฉลองวันเกิดเจ้าชายบนเรือ เงือกน้อยตกหลุมรักเจ้าชายเธอตัดสินใจไปหาแม่มดใจร้ายเพื่อขอแลกขาด้วยเสียงร้องเพลง แม่มดใจร้ายตกลงเงือกน้อยดื่มน้ำยาของแม่มดหางของเธอเปลี่ยนเป็นขาเงือกน้อยขึ้นเรือเจ้าชายเห็นเงือกน้อย รู้สึกทึ่งในความงามแต่เจ้าชายไม่ได้รักเงือกน้อยเขาแต่งงานกับหญิงสาวคนอื่นเงือกน้อยเสียใจมากเธอมีสองทางเลือกทางเลือกแรกฆ่าเจ้าชายเธอก็จะกลับเป็นเงือกเหมือนเดิม ทางเลือกที่สองกลายเป็นฟองน้ำทะเล เงือกน้อยเลือกทางเลือกที่สองเธอกลายเป็นฟองน้ำทะเลแต่เธอยังมีโอกาสได้เป็นนางฟ้าหากเธอสามารถทำความดีช่วยเหลือมนุษย์ได้1 ปีเงือกน้อยตั้งใจทำความดีเธอช่วยเหลือมนุษย์หลายคน1 ปีต่อมา เงือกน้อยกลายเป็นนางฟ้าเธอบินขึ้นสู่สวรรค์คติสอนใจ เราควรคิดถึงผลลัพธ์ก่อนตัดสินใจทำอะไรเราควรทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น